สวัสดีครับ ก่อนที่ใจจะรีบ ก่อนที่ความคิดจะพาเราไกล ขอเชิญทุกท่านหยุดอยู่กับลมหายใจสักครู่หนึ่ง ชีวิตเต็มไปด้วยเรื่องให้คิด เรื่องให้กังวล แต่ธรรมะจะค่อยๆพาใจกลับมาอยู่กับปัจจุบัน ช่องธรรมะก่อนสาย ไม่ได้สอนให้หนีปัญหา แต่สอนให้มองปัญหาด้วยใจที่สงบและเข้าใจ ขอให้ช่วงเวลาต่อจากนี้ เป็นเวลาที่ใจได้พัก ได้ฟัง ได้พิจารณา และได้ปล่อยวางไปทีละน้อย ถ้าพร้อมแล้ว ขอเชิญรับฟังธรรมะไปด้วยกันครับ ในชั่วโมงนี้ ไม่ต้องกังวลถึงสิ่งที่ผ่านมาแล้ว ไม่ต้องพะวงถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ขอให้มีเพียงแค่คุณ กับลมหายใจในปัจจุบันขณะเท่านั้น ค่อยๆจัดท่านนั่ง หรือท่านนอนของคุณให้สบายที่สุด ให้ร่างกายรู้สึกผ่อนคลาย ไม่เกร็งส่วนใดส่วนหนึ่ง ปล่อยวางหัวไหล่ให้ตกลงตามธรรมชาติ วางมือไว้ในตำแหน่งที่สบาย และค่อยๆหลับตาลงช้าๆ ลองสูดลมหายใจเข้าลึกๆ ให้เต็มปอด รับรู้ถึงความสดชื่น และค่อยๆผ่อนลมหายใจออกยาวๆ ไล่ความเหนื่อยล้า ไล่ความตึงเครียดออกไปให้หมด หายใจเข้า ลึก หายใจออก ยาว ให้จินตนาการว่า ร่างกายของคุณตอนนี้ เบาเหมือนขนนก ไร้น้ำหนัก ความกังวลต่างๆที่เกาะกินใจ เปรียบเสมือนฝุ่นผง ที่กำลังถูกลมหายใจของคุณ ปัดเป่าออกไป ทีละน้อย ทีละน้อย เมื่อกายเริ่มเบา ให้เรามาสำรวจที่ใจ ธรรมชาติของใจคนเรานั้น มักจะเผลอไปหยิบฉวยสิ่งต่างๆ เข้ามาแบกไว้โดยไม่รู้ตัว ลองจินตนาการดูนะครับ หากคุณถือก้อนหินก้อนหนึ่งไว้ในมือ ถ้าถือเพียงแค่นาทีเดียว มันก็ไม่ได้หนักหนาอะไร แต่หากคุณถือมันไว้1 ชั่วโมง แขนของคุณจะเริ่มปวด และหากคุณถือมันไว้ตลอดทั้งวัน แขนของคุณอาจจะชาจนขยับไม่ได้ น้ำหนักของหินก้อนนั้น เท่าเดิมไม่เปลี่ยนแปลง แต่สิ่งที่เปลี่ยนไป คือระยะเวลาที่คุณถือมันไว้ ความทุกข์ในใจเราก็เช่นกันครับ เรื่องราวในอดีต คำพูดของใครบางคน ความผิดหวัง หรือความกังวล สิ่งเหล่านี้มีน้ำหนักเท่าเดิม แต่ที่เราเจ็บปวด ที่เราหนักอึ้ง เป็นเพราะเราไม่ยอมวางมันลง พระพุทธองค์ทรงสอนว่า สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์ สิ่งใดเป็นทุกข์ สิ่งนั้นไม่ใช่ตัวตนของเรา เราไม่สามารถบังคับสายน้ำไม่ให้ไหล เราไม่สามารถบังคับใบไม้ไม่ให้ร่วงหล่น และเราก็ไม่สามารถบังคับทุกอย่างในชีวิตให้ได้ดั่งใจ การปล่อยวางไม่ใช่การละเลย ไม่ใช่การไม่รับผิดชอบ แต่การปล่อยวางคือการรู้เท่าทัน รู้ว่าสิ่งนี้หนัก แล้วค่อยๆวางมันลงด้วยปัญญา วางลงด้วยความเมตตาต่อตนเอง
ตอนนี้ ให้เรากลับมาดูที่ลมหายใจอีกครั้ง ผมอยากชวนให้คุณลองจินตนาการภาพตามผมช้าๆ นึกภาพว่าคุณกำลังนั่งอยู่ริมลำธารใสสะอาด ท่ามกลางป่าเขาที่เงียบสงบ คุณได้ยินเสียงน้ำไหลเอื่อยๆ สัมผัสได้ถึงสายลมเย็นที่พัดผ่านผิว ในมือของคุณมีใบไม้แห้งอยู่กำมือหนึ่ง ใบไม้เหล่านี้ คือตัวแทนของความทุกข์ ความกังวล หรือเรื่องราวที่คุณแบกไว้ ลองนึกถึงเรื่องที่ทำให้คุณหนักใจที่สุดในตอนนี้ ส่งความรู้สึกนั้น ไปรวมไว้ที่ใบไม้ในมือ มองดูใบไม้นั้นอย่างเข้าใจ ขอบคุณมันที่เคยเข้ามาสอนบทเรียนให้เรา แต่ตอนนี้ ถึงเวลาแล้วที่ต้องคืนมันสู่ธรรมชาติ ค่อยๆแบมือออก ปล่อยใบไม้นั้นลงสู่ผิวน้ำ มองดูสายน้ำ ค่อยๆพัดผ่าใบไม้นั้นลอยห่างออกไป ลอยไป ไกลออกไป เล็กลงเรื่อยๆ จนลับสายตา ตอนนี้ มือของคุณว่างเปล่าแล้ว ใจของคุณก็เริ่มว่างเปล่า ให้ซึมซับความรู้สึกของความว่างนี้ไว้ มันคือความเบา ความอิสระ ไม่มีอดีตให้แก้ไข ไม่มีอนาคตให้กังวล มีเพียงปัจจุบันที่ว่างและสว่าง หายใจเข้า รับความว่างเข้ามา หายใจออก ส่งความปรารถนาดีออกไป เมื่อใจของเราเบาสบายจากการวางภาระแล้ว สิ่งที่จะมาเติมเต็มความว่างนั้นได้ดีที่สุดคือความเมตตา ให้เรากล่าวคำแผ่เมตตาให้กับตัวเองในใจ ขอให้ข้าพเจ้า ปราศจากความทุกข์ ขอให้ข้าพเจ้า ปราศจากเวรภัย ขอให้ข้าพเจ้า มีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด ให้อภัยตัวเองในสิ่งที่เคยผิดพลาด เพราะเราเป็นเพียงมนุษย์คนหนึ่งที่กำลังเรียนรู้ และส่งความรู้สึกดีๆนี้ไปยังคนที่เรารัก และแม้กระทั่งคนที่เราเคยโกรธเคือง ขออโหสิกรรมเพื่อตัดสายใยแห่งความขุ่นข้องหมองใจให้ขาดสะบั้นลงในวินาทีนี้ เราจะไม่แบกความโกรธข้ามคืน เราจะไม่แบกความเกลียดข้ามปี เราให้อภัยเพื่ออิสรภาพของตัวเราเอง เอาละครับ เราได้เดินทางมาถึงช่วงท้ายของการฝึกปล่อยวางในวันนี้แล้ว จำความรู้สึกเบาสบายนี้ไว้ให้ดีนะครับ นี่คือบ้านที่แท้จริงของจิตใจคุณ เมื่อไหร่ที่โลกภายนอกวุ่นวาย เมื่อไหร่ที่รู้สึกหนัก ให้กลับมาที่ลมหายใจ กลับมาที่บ้านหลังนี้เสมอ ค่อยๆรู้สึกตัวทั่วพร้อม ขยับนิ้วมือ นิ้วเท้า เล็กน้อย สูดลมหายใจเข้าลึกๆอีกครั้ง เพื่อปลุกร่างกายให้ตื่นตัว เมื่อคุณพร้อมแล้ว ค่อยๆลืมตาขึ้นมาช้าๆ ด้วยรอยยิ้มและหัวใจที่เบิกบาน ขอให้วันนี้และทุกๆวัน เป็นวันที่ใจของคุณเบาและสบาย เมื่อเรากลับมาอยู่กับลมหายใจที่นุ่มนวลแล้ว ผมอยากชวนให้คุณลองส่งความรู้สึก ไปสำรวจร่างกายทีละส่วน เพราะบ่อยครั้ง ความทุกข์ในใจ มักจะแอบซ่อนอยู่ในรูปแบบของความตึงเครียดทางกาย เริ่มจากบริเวณหน้าผาก และหว่างคิ้ว สังเกตดูสิว่า คุณกำลังขมวดคิ้วอยู่หรือเปล่า คุณกำลังเกร็งโดยไม่รู้ตัวหรือไม่ ถ้ามี ให้ส่งความรู้สึกผ่อนคลายเข้าไป บอกกับกล้ามเนื้อบริเวณนั้นว่า พักได้แล้วนะ ไม่ต้องคิดอะไรแล้ว เลื่อนความรู้สึกลงมาที่ขากรรไกรและริมฝีปาก บางทีเราอาจจะเผลอกัดฟัน เพื่ออดทนกับเรื่องบางเรื่องมาทั้งวัน ตอนนี้ให้เผยอปากเล็กน้อย ปล่อยขากรรไกรให้หย่อนลง คลายความพยายามที่จะพูดหรืออธิบายสิ่งใดๆ ลงมาที่หัวไหล่ และบ่าทั้งสองข้าง จุดนี้คือที่ตั้งของภาระที่มองไม่เห็น ความรับผิดชอบ ความคาดหวัง ลองหายใจเข้าลึกๆ แล้วตอนหายใจออก ทิ้งหัวไหล่ให้ตกลง ราวกับว่าคุณกำลังปลดเป้ที่หนักอึ้งทิ้งลงบนพื้น รู้สึกถึงความเบา ที่ค่อยๆแผ่ซ่านเข้ามาแทนที่ เมื่อกายเริ่มคลาย ใจก็พร้อมที่จะวาง ขอให้กลับไปที่ภาพของลำธารใสสะอาดในป่าใหญ่นั้นอีกครั้ง มองดูสายน้ำที่ไหลผ่านไป น้ำไม่เคยหยุดนิ่ง น้ำไม่เคยยึดติดกับก้อนหินที่มันไหลผ่าน มันเพียงแค่ไหลไป เปลี่ยนผ่านไปเรื่อยๆ ในมือของคุณ ที่มีใบไม้แห่งความทุกข์อยู่ ลองพิจารณาดูมันทีละใบ ใบที่หนึ่ง คืออดีต เรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้ว สิ่งที่คุณแก้ไขไม่ได้ คำพูดที่เสียใจ มองดูมัน แล้ววางใบไม้นี้ลงบนผิวน้ำ เห็นมันลอยหมุนวนเล็กน้อย แล้วค่อยๆไหลตามกระแสน้ำไป บอกตัวเองในใจว่า อดีต ได้ผ่านไปแล้ว ฉันขออยู่กับปัจจุบัน ใบที่สอง คืออนาคต ความกังวลในสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ความกลัวว่าจะผิดหวัง ความกลัวความไม่แน่นอน สิ่งเหล่านี้ยังไม่มีจริง มันเป็นเพียงเงา วางใบไม้นี้ลงไปในน้ำเช่นกัน ปล่อยให้สายน้ำแห่งกาลเวลา เป็นผู้ดูแลมัน หน้าที่ของคุณ คือทำปัจจุบันให้ดีที่สุดเท่านั้น มองดูมันลอยห่างออกไป ไกลออกไป
ใบที่สามคือตัวตน ความรู้สึกว่าเราเก่งหรือเราด้อยกว่าใคร ความอยากให้ใครมาชื่นชม หรือความโกรธเมื่อใครมาว่ากล่าว วางความยึดถือในตัวตนนี้ลง เมื่อไม่มีตัวเราที่แบกรับ ก็ไม่มีความหนัก ปล่อยใบไม้นี้ลงสู่สายน้ำ ให้มันกลับคืนสู่ธรรมชาติ เหลือเพียงจิตที่ว่างเปล่า สะอาด และบริสุทธิ์ ตอนนี้ ตรงหน้าคนคุณไม่มีใบไม้หลงเหลืออยู่แล้ว สายน้ำยังคงไหลต่อไป เช่นเดียวกับชีวิต เพื่อให้ใจของคุณตั้งมั่นอยู่ในความสงบนี้ ผมจะมอบคำภาวนาสั้นๆ ให้คุณท่องบนในใจ ตามจังหวะการหายใจ หายใจเข้า ให้ภาวนาว่า รู้ หายใจออก ให้ภาวนาว่า วาง หายใจเข้า รู้ วาง หากมีความคิดใดแทรกเข้ามา ไม่ต้องหงุดหงิด ไม่ต้องไล่ เพียงแค่กลับมาที่คำว่า รู้ และ วาง ทำเช่นนี้ไปเรื่อยๆ ให้คำภาวนาเป็นเสมือนเสียงดนตรีที่กล่อมเกลาจิตใจของคุณ